ค่ะวันนี้นะคะโรสพามาดูบรรยากาศนะคะ ที่พระธาตุพนมนะคะ อยู่ที่จังหวัดนครพนม วันนี้เรามาถึงตัวพระธาตุเลยนะคะ พระธาตุประจำวันอังคาร คนไหนที่เกิดวันอังคารนะคะ แนะนำเลยค่ะที่นี่นะคะ มา มากราบมาไหว้นะคะ มาขอพรไม่ว่าจะเป็นทุกเรื่องเลยหน้าที่การงาน อันนี้บรรยากาศคนของวันนี้ ก็ก็มีบ้างเนาะเพราะด้วยสภาพฝนมันกำลังจะตกด้วย เป็นวัดหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ทุกคนจะบอกว่าถ้าเกิดอยาก ให้ทุกคนได้มีโอกาสมาขอพรเนาะขอบุญขอบารมีนะคะ วันนี้รถก็มีโอกาสจะมาขึ้นบายศรีให้ท่านเนาะก็เดี๋ยวจะพาไปดูรอบๆนะคะ ทุกคนพาดูบรรยากาศก่อนแล้วกัน สวยงามมากเลยค่ะ อ่า ก็จะมีผู้คนมานะคะ ต่างๆมาจากทุกที่เลยมาขอพรขอบารมีจากองค์ท่านเนาะพรุ่งนี้แล้วก็ขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตทุกๆวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันนี้พรุ่งนี้หรือ วันไหนนะคะ อันนี้โรสก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ให้เห็นบรรยากาศด้านในด้วยอะ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นชัดไหม แต่อยากให้ให้ได้มากันนะคะทุกคน บ๊ายบาย